อะไรอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Among Us Among Us เอ่อนั่นแหละนะครับกับแมปใหม่นะครับ เย่อ้าว
เอ๊
เย้
เราวิดีโอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะคะบ๊ายบาย
มึงก็ยืนไกลๆหน่อยพื้นที่แม่งก็มีเป็นกิโลไอ้สัส ซึ่งวันนี้เรามาเล่นทั้งหมดเก้าคนนะครับทำไมถึงมาเล่นเก้าคนเพราะว่าคนไม่ครบนะครับอีกคนไม่ว่า อยู่กับผมนะครับผมเบนสีม่วงนะครับอืม
ครับผม
แล้วมึงไม่ต่อกันแล้วมึงจะรอใครเปิด
เอาใครว่า
ริบบิ้นหรือเปล่าเนี่ย
รอผมรอพี่ม่อนเนี่ย
สวัสดีครับผมม่อนสีส้มครับผม
ครับผมเทมมี่สีแดงครับ
ค่ะแป้งสีฟ้าค่ะ
หมิวสีขาวค่ะ
อันเซฟสีน้ำตาลครับ
อ่า
ผมฟีฟ่าสีเหลืองครับ
มึงจะวิ่งนำเชี่ยอะไรขี้เกียจแท็กชิบหายเลย แท็กนานชิบหาย
ไอ้บอม
ไอ้บอมไอ้
บอม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่
เออมึงเปิดไมค์
ไปแล้วผมบอมสีฟ้าครับผม
เออ
ไม่สีน้ำเงิน
เออสีน้ำเงิน
เหมือนกันเลย ไปกัน
ผมก้อนสีดำ
ทำไมล่ะ
จะไปบังเขาทำไมเนี่ย
มึงหลบออกไปอ่าคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ผมก้อนสีดำครับ
เออประมาณนั้นครับเก้าคน
อืม อย่าลืมปิดไมค์นะทุกคน
ลงลงลงโพชิกิโพชิกิ
เฮ้ยมีอ่ะอ่ะกูต้องทำอะไรอ่ะ เปิดมาตาแรกเลยเลยครับ แล้ว แมปใหม่กูเล่นไม่เป็นด้วยเอาดี <laughs> มาแล้วฉันคือ ผู้กองหวัดดีนายพัน ผู้พันหรือเปล่าวะ ผู้พัน เอาละ ฉันจะต้องแอบแถวนี้นะมันจะเผื่อมีใครหลงเหลือตรงนี้ แม่งทางมันใหญ่ชิบหาย อะไร อ๋อนี่ไงแล้วตรงนี้มันคือตรงไหนวะ ตายหนึ่ง เดี๋ยวมีคนไปนั่นแหละ เฮ้ยทำไมไม่มีคนไปวะ Hi. ไม่ไม่มึงจะเห็นศพไม่ได้ ตายสอง ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้กูไม่รู้ทาง
อืมผมมีข้อมูลนะ
เฮ้ย
ผมเจอศพใครวะเนี่ยอ๋อพี่แป้ง
ตายสองเลยเหรอวะ
ผมเจอศพพี่แป้งที่ห้อง security ใช่ป่ะ
ห้อง security แม่งอยู่ไหนวะ
ห้อง
นั่นดิ
แบบมันโคตรกว้างเลย
ห้อง security อยู่ด้านล่าง
อ่าฮะ
อยู่ด้านล่างแล้วกูอยู่ส่วนไหนของด้านล่างด้านบนด้านตรงกลาง
ด้านล่างผม
กูยัง กูยังไม่เจอเบนเลย
ผมเจอกอนล่าสุดก็ห้องแถวห้องไอเนี่ยกดรวมอะ แล้วก็ไม่เจออีกเลย
แล้วห้องกดรวมแม่งอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
พี่ว่า
กูยังไม่รู้เลยห้องแต่ละห้องอยู่ไหนเนี่ย
อืมรอดตัวไปนะเจ้าฆาตกร
โดเรมอนอ่ะ
ผมเองอ่ะ เมื่อกี้เสียงใคร
อะไรวะเนี่ย
พี่ม่อนรอดตัวไปนะ
เนียนเฉยรอบที่ผมไม่เนียนละ อยู่คนเดียวแม่งน่ากลัวมิวไปด้วยมิว มิวไปด้วย กูว่าแหกตา ช่วยด้วยช่วยด้วย เราจะเก็บไว้ก่อน โอ้ยมาดิ ตามมิวมา ฮ่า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 มิวฮ่าฮ่า ฮ่ามิวฮ่าฮ่า อ้าวไปไหนแล้ววะ นี่แน่นี่
ฉันเหมือนคนโชคร้าย
ปั๊มทำลายหลักฐานจู่โจม มันจะเสร็จภารกิจกันแล้วไม่ภารกิจมันจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว รอเวลาก่อน ภารกิจจะเสร็จแล้ว ภารกิจจะเสร็จแล้วภารกิจจะเสร็จแล้วบายบาย ไอ้เหี้ย
ไอ้โบ้
เฮ้ย
มึง
เฮ้ย
ทำไมตำรวจเป็นคนเลวอย่างนี้
ทหารตำรวจสองคนเลยนะ
ทั้งคู่เลย
ผู้พันผู้พันสุดยอดจริง
ๆพี่เบนเป็น
เอา ชิบหายแล้วเราเนี่ย ไปแล้วแล้วกูก็ไม่รู้ทางด้วย กูเดินกับผู้กองกูดีกว่านี่ผู้กองกูจะจะยิงกูแน่นอน ไปด้วย เราสอนอเดียวกัน สอนอ ข้างล่างมันน่ากลัวนะ มึงพากูมาที่ที่แบบอ๋อตรงนี้มีเคสเหรอ โอเค ถ้ามึงลงไปนะ กูกรีด ทำไมมันไม่ขึ้นวะ มึงทำจริงปะเนี่ยมันไม่ขึ้น เฮ้ยอันนี้ทำไง อ๋อ แต่ก่อนม่อนรอกูก่อน เสร็จ ม่อน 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 ทิ้งผมไปอ่ะ แล้วสอนอเราอ่ะ สอนอเราใครคุมอ่ะ เฮ้ยไอเทม น่าจะไม่มีอะไร เฮ้ยไอเทม นี่ผม อันเซฟ
Hi เจอที่ไหนเหร
อยาเดยาเด
เจออยู่ตรง ทางเดินตรงกลางที่มีห้องแยกเยอะ
ๆอือหือจำแมปไม่ได้ด้วยนะ
ตรงไหนไปตรงไหนบ้าง
ฉันดูกล้องอยู่
เฮ้ย
แล้วพี่เห็นอะไรพี่เห็นอะไรพี่เห็นอะไร
ไม่เห็นเชี่ยอะไรเลยเห็นแต่ตัวเองเนี่ย ยืนโง่ๆอยู่หน้ากล้อง
โอ้ย พูดให้มันพูดให้มันดูมีอะไรแต่ก็ไม่มีนี่นะ
ผมเจอกรเนี่ยทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ในห้องน้ำอะ
ไอ้ฟ้าแอบดูเราขี้อ่ะฟ้า เราทำดู
เฮ้ยพวกทำหมออ่ะเราเนี่ย แจ้งตำรวจครับ
แกทุกคนแบบนี้เหรอ
ไอ้มอนไปไหนมอนเมื่อกี้มึงตามกูอยู่แล้วมึงหายไปเลย
กูนี่ไงมันมีเสียงอ่อนไง
เอ้ยไม่ใช่นะ
กูรีบไปฆ่ากูรีบไปฆ่าบอมเลยกูฆ่าเลย
ผมเห็นผมเห็นพี่ม่อนผมเห็นพี่ม่อนทำอยู่ผมผมเห็นพี่ม่อนทำไอ้แจ้งเตือนนั้นอยู่
เออเห็นป่ะ
แล้วไม่เห็นขึ้น
คนดีตรงนึงอ่ะ
เนี่ยสงสัยอันเหมือนกันนะอันวิ่งไปแล้วแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาดีนะมันใกล้ถึงแล้วแต่ว่าแจ้งเตือนก่อน
ผมไม่รู้ทาง
เอ้ยมันยูเทิร์นกลับมาทำไมอะเราเนี่ยอยู่ชะงักแล้วยูเทิร์น
พี่เบนนี่โหวตพี่เบนนี่เหมือนเขี้ยวอ่ะโหวตพี่เบนนี่
เล่นมา
พี่เบนดูนัวดูนัว
ไม่พี่เบนอ่ะพี่เบนเป็นอะไรพี่เบน
กูเป็นตำรวจ
พี่เบนเป็นอะไรอ่ะ
แล้วกูอาจ
พี่เบนเป็นอะไรวันเนี้ยฮะพี่เบนเป็นอะไร
มึงดูอันเซฟ
ต่อไปเป็นรอบต่อไป
เป็นซ้ำปะเราอ่ะเป็นซ้ำปะเราอ่ะ
ไม่เป็นกูเป็นคนดี อ๋อห้องกดอยู่ข้างบน โอ้และตรงนี้คือแบบ ที่ที่แบบ หกหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง โอเค ไม่ยังไม่มีอะไรเลยมันจะกี้ทำไม อันนี้คือห้องอะไรวะ ผมมีไปข้างหลังไอ้ อ้า ไปแล้ว ไอ้หมิว ไม่กล้าเดินเลย <laughs> มึงออกมาจากท่อ
เอาล่ะพี่เบนเป็น
เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจสอนอนั้นเอาไงเนี่ย
กูไม่ได้เป็น หมิวมันไล่
เขาอยู่ด้วยกันตลอด
กูไม่ได้อยู่ตอนนี้กูไม่ได้อยู่
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
จริงๆทำไมหมิวไล่อะไล่หมิวไล่พี่ทำไม
ไหนใครไล่
เฮ้ยไม่ไล่ก็เชียร์ละ
ศพศพอยู่ไหนศพ
ก่อนก่อนที่เป็นถามหมิวมึงหนีกูทำไม
แปลกๆ
เฮ้ยหมิวมีสองแล้วนะมีสองคนแล้วนะ
ไม่หมิวมันหนีหนูแต่พี่หนีหมิวใช่ไหม
มันก็หมิวมันไล่อะหมิวมันวิ่งไล่อะ
เถียงเถียงเสร็จเมื่อไหร่ก็บอกนะ
เอ่อเอ่อทุกคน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  อันเซฟอยู่กับผมอันเซฟมาเราเจอศพพี่เป็นไม่ใช่เราเจอศพพี่มอนห้องไหนนะ
อ่าห้องห้องที่มันห้องกล้องวงจรปิดนะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน Security อ้าว
ผมว่าเออผมถามว่าศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนเออ แล้วใครอยู่ใกล้บ้างมาแถวนั้นอ่ะ
ไม่ได้อยู่ใกล้เลย
เดินมาก็เห็นแต่ศพ
กลิ่นเลือดอ่ะ
ผมผมอยู่ห้องกดปุ่ม
รอบที่แล้วใคร report นะ
ผมเองนี่แหละ รอบนี้ก็ผมเองนี่แหละ
ทำไมมันเจอศพสองรอบอ่ะ
เฮ้ย
ปล่อยผ่านกันไหม
บังเอิญ
ผมมีโอกาส
เฮ้ยอยู่ๆก็ปล่อยผ่านเลยเหรอ
ปล่อยผ่านแปลกๆนะ
ก็ใช่ผมเป็นเองแหละผมเป็นเองแหละโหวตผมเลยโหวตผมไปเลย
เอาโหวตแม่งเลยเนี่ยโหวตแม่งเลยโหวตสีม่วงโหวตสีม่วงโหวตสีม่วง
อ่ะ อะไรโหวต
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
quest มัน
แต่ถ้าเราถ้าพี่เบนไม่ได้เป็นเนี่ยเราจะเสียผู้บริสุทธิ์ไปหนึ่งคนเลยนะ
แล้วโหวตกูทำเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้บอกกูเป็นอะไรเลยแล้วมึงสองตัวเนี่ยน่ากลัวไอเทมกับไอเนี่ยอยู่ๆก็ไอป้าก็มา
เฮ้ยก็ผมเป็นเองแหละผมเป็นคนฆ่าไง
ใครใคร
อ้าวโหวตกูเฉย
วายวายไปเลยไป วายวายเงี้ย
มีเพลงประกอบด้วย
เออ
กูไม่ได้เป็น หมดกู ไอ้กอนกูวายวายกูเป็นบัตตามึง วาย
ดีมากอันสุดยอดเลย
กูบอกแล้วกูไม่ได้เป็น
พี่พี่ทำตัวเหมือนพี่เป็นอ่ะ
กูบอกกูไม่ได้เป็น
พี่พี่ช่วยพี่ช่วยทำบอกบอกวิธีอื่นได้ไหมเนี่ยพี่บอกอย่างนั้นอ่ะพี่โคตรเหมือนเลยอ่ะ
ก็กูไม่ได้เป็นไงกูกูพูดอะไรมึงก็บอกว่ากูเป็นหมดอ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้มาว่ะเรามันคู่หูกัน ไม่ผิดหวังจริงๆที่ตามมึงเนี่ย โอเคกูจะปกป้องมึงเอง ด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญ กูเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ ไป ว่ามึงไม่เป็นแน่นอนมึงทำภารกิจเยอะมาก ผู้พันครับ ผมคิดว่ามีคนตามเราอีกแล้วครับ เราจะต้องไปด้วยกัน ผู้พัน ผู้พัน ผู้พันมืด มืดมาก กูไม่เห็นมึง โอเค กองเก่งกองเก่งว่ะ กูรีบไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า กูจะตายเพราะบัตรมึงรูดไม่ได้นี่แหละ เออ ค่อยว่ากัน เห็นบอล กูอยู่ตรงนี้เห็นไหม มึงทิ้งกูให้ตายลำพัง โอ้โหข้างข้างกันเลยครับ เห็นศพแล้วใช่ไหม
เจ๊
พี่ม่อนคนแบบแกนี่มัน
เจอที่ไหน
เทมมี่
สองศพเลยสองศพเลยอยู่ในห้องน้ำ
นี่มันฆ่าหมกส้วมนี่หว่า
เชี่ยสามจริงเหรอ
สามเนี่ย
พี่ม่อนพี่ม่อนหนึ่งแล้วอ่ะพี่ม่อนหนึ่งแล้วอ่ะแล้วต้องมีใครสักคนอ่ะ
เลือกเชื่อใครอะครับก็เลือกเชื่อใครอะครับ
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงถึงคิดว่าเป็นพี่ม่อนอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนแรกเราเจอศพหนึ่งอ่ะอยู่ข้างหน้าพี่ม่อนเราก็เลยแบบว่าเอ้ยมันบังเอิญหรือเปล่าวะมันบังเอิญเขาเดินมาเจอหรือเปล่าวะเราก็เลยเดินสวนพี่ม่อนขึ้นไปนิดนึงแล้วเราก็เจอศพพี่เบน
มึงพูด
อ้าวศพเบนเหรอ
มึง มึงไม่ใช่
ตำรวจทำร้ายประชาชน
ใช่
ไม่ใช่ไอ้ม่อน
คือพี่เห็นเทมมี่อ่ะเดินผ่านศพขึ้นมา แล้วเทมมี่ก็มาเห็นพี่มั้ง
ไม่พี่
พี่ก็แบบ
ผมเห็นพี่
ชะงัก
ผมเห็นศพก่อนผมเห็นศพก่อนหลังจากนั้นอ่ะผมก็เลยขึ้นไปแล้วผมเห็นพี่ ไม่เจ้ามันปีศาจในร่างมนุษย์
ก็พี่อย่าเห็นศพก่อนแล้วเทมมี่ก็เดินขึ้นมา
จงกลับไปในที่ที่เจ้ามาเจ้าปีศาจลงนรกไปซะ
โอ้เชื่อใครครับก็ตำรวจ
โหวตโหวต
ไม่ว่าใครที่เป็นมนุษย์อยู่ในตอนนี้เชื่อกูเถอะนี่แหละกูไม่เคยพูดจริงไม่เคยพูดจริงอะไรเท่านี้มาก่อนแล้วในชีวิต
ทะเลาะกันเองแล้ว
เทมมี่มันมันเสียประวัตินะเทมมี่อย่าเลยแล้วเผลอเราอาจจะไม่ใช่ทั้งคู่ก็ได้นะมันเป็นแค่แบบเหตุสุดใจใช่
เออเชื่อไอมอนดีกว่า
คือ
ไอมอนมีหลักการ
เฮ้ยเราอาจจะไม่ใช่ทั้งคู่ก็ได้นะเทมมี่
พี่มอนพี่มอน
คือพี่ก็ไม่มั่นใจเทมมี่เหมือนกัน
อยู่กับศพพี่เบนใช่ไหม
แป้งหมดใครก่อนหมดใครก่อนหมดใคร
ก่อนก่อนหมดใครอ่ะก่อนก่อนว่าไง
โอ้โหไม่โยนขี้มาเรื่อยว่ะ
คือมันอาจจะไม่ใช่ทั้งคู่ก็ได้
เออใช่ฟังไอมอนเลยตำรวจมึงเป็นตำรวจได้
ถ้าให้จิตวิญญาณผมดมดูจริงๆอ่ะ impostor แม่งก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละ
จิตวิญญาณมึง
ใช่ไหม
บอกเลยมันมาก
ลองหมิวไหมล่ะ
ไม่เอาหมิวเอามอนเอาพี่มอนดีกว่า
อ่ะหมดพี่มอน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่เฮ้ยจบแล้วประชาชนทำอย่างนี้ตำรวจอะครับผม
ไปในที่ที่เจ้าจากมาเจ้าสัตว์นรก
คนเชื่อไม่ได้
ถ้าพี่มอนไม่ใช่อ่ะ
เออถ้าพี่มอนไม่ใช่
แพ้ดิ
แล้วถ้าพี่มอนไม่ใช่แต่เป็นเรา
จิตวิญญาณครับจิตวิญญาณไหนกูขอฟังใหม่สิจิตวิญญาณอะไรนะจิตวิญญาณอะไรนะกูขอนั่งฟังดีๆได้เมื่อกี้มันฟังไม่ชัด
ถ้าให้จิตวิญญาณผมดมดูจริงๆอ่ะ impostor แม่งก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยอ้าเอากูไปลงนรกเดี๋ยวนี้
บอกแล้วม่อนมาเป็นหน่วยรบกับกูจะอยู่รอดปะหน่วยรบม่อนเชื่อกูหน่วยรบถ้าเป็นหน่วยรบ
อ๋อ
เอาแมวออกจากหน้าประตู
หมิวแป๊บนึง
หน่วยรบ เฮ้ย ไอเทมอยู่ห้องเพชรไอเทมอยู่ห้องเพชรห้องเพชรอยู่ไหน เทมอยู่ห้องเพชรเทมอยู่ห้องเพชร เฮ้ยมันยัง reload ไม่หมดนี่หว่า ตายมันไปแล้ว โอ้ย
ก่อน
ใช่
คน
เอ้ยหมิวไม่ใช่พวกเราแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กู
ใช่หนูอยู่กับแป้ง
ไม่เชื่อ
กำลังวิ่งวิ่งไล่จับมันอยู่แล้วมึงจะหนีกูทำไม
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
กูพามาทำภารกิจกูพามาทำภารกิจ
กูกับพริบตาแป๊บนึงที่มึงหายเลยนะ
ไม่เชื่อ
เอาจริงบ้านหนูยังไม่ได้ทำ quest กับหมิวเลย
ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งเล่น
หนูจะให้มันทำ quest แล้วมันก็หนีหนู
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มึงนี่น่าสงสัย ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้ยพี่ถ้าผมเป็น impostor นะเมื่อกี้เนี่ยผมปาดคอพี่มอนไปแล้วเดินผ่านอยู่
reload หรือเปล่า
ฆ่าใครไว้เปล่าเออ reload เปล่า
reload บ้า reload บออะไรเหรอพี่ผมนั่งทำ quest ไปเช็ดเพชรมาเมื่อกี้เนี่ย
ก้อนอยู่ไหนนะ
ก่อนตายแล้วพี่
ตายตายในห้อง
ตรงไหน
ตายในห้อง
ทำไมถึงไม่ไว้ใจอ่ะพูดขอขอขอผลหน่อย
โอ้ยผลอย่างนั้นเหรอเธอพูดมากกว่าปกติอะ
เออแล้วแป้งเดินตามเราแบบแป้งไม่ไปทำ quest หรอ
ช่วงตาที่เธอพูดมากอะเธอมักจะเป็น
จริงเหรออ่ะหมิวเป็นพยานนี่ว่ากูอยู่กับมึงตลอดเวลาวิ่งไล่จับกันเนี่ย
อยู่ไงแต่แกไม่ทำ quest อ่ะเหมือนแกไม่มี quest ได้ทำ
มึงก็ไปทำ quest เหมือนกูอะหมิว
เราถ้าเราถ้าเราทำ quest แล้วแกฆ่าเราอ่ะ
แต่แต่มันตายสามไงแต่มันตายสามดูดี
เลย
ดีก่อน
เลย
เออ
แต่มันตายสามเลยนะเว้ย
ทำไมต้อง
เดี๋ยวนะไอห้องนอนห้องนอนเล็กๆนี่ใช่มันอยู่เกือบเกือบล่างๆปะ
ใช่ใช่ใช่
พี่มอนไปเพ่นพ่านอะไรแถวนั้นอ่ะ
บะพี่ก็เดินผ่านของพี่ห้องนอนไหนพี่ยังไม่รู้เลย
โอเคโอเคโอเคเดินผ่าน
กูอยู่ข้างบนอ่ะกูอย่างเงี้ย
นักรบเอาเปล่าแกนักรบเอาเปล่า
ไอ้เบนอันแรกอันแรกเป็นอันแรก
เออเออ
โหวตใคร skip เหรอ skip
อันแรกนี่คืออะไรวะ
อ้าวใครโหวตโหมดเทวดา
เฮ้ย
ใครโหวตผม
โหวต skip
อันแรกอันแรกเป็นอันแรก
โอ้โห skip
โหวตผม
พี่โหวต
หมิว
เราไปด้วยกันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูก่อน
งั้นเราไม่รอดว่ะ
มีคนโกหกมีคนโกหก
สัตว์มอนคงแพ้แรกอันไหนวะ
พี่บอล
อ้าว
พี่บอลฆ่าเทม
บ้าเหรอ
พี่เบนหนูมีคำถาม
ว่า
ทำไมพี่ไม่ไปทำ quest
ก็พี่มาเช็คเองไง
ทำไมพี่ถึงแล้วทำไมพี่พี่ถึงเดินตามหนูกับหมิวในเมื่อถ้าพี่รู้ว่าพี่จะต้องตายพี่พี่พี่จะไปบอกใครยังไงอะ
พี่ก็เช็คไงว่าตายไหม
เช็คยังไงอะถ้าถ้าพี่คิดว่าหนูเป็นกับมันอะ
เออ
ต้องต้องจับจับที่คอนะเบนนะถ้าจะเช็คว่าตายไม่ตายจับชีพจร
แต่พี่ม่อนอะชัวร์แน่
ๆบ้าเหรอ
ใช่
เพราะว่าพี่ม่อนเดินลงมาแล้วหนูเห็นศพเทมตายอยู่
ป้าพี่เดินมาพี่ยังไม่เจอเทมเลย
จริงเหรอแล้วพี่มันพี่ไปจากตรงไหน
พี่มาจากข้างบนนั่นแหละพี่เดินมายังไม่เจอเทมเลย พี่ตรงมาจากทางซ้ายแล้วก็ลงมา
ละกู
จากข้างบนเหรอ ก็เทมตายข้างบนไม่ใช่เหรอ
ทางซ้ายแล้วก็ลงมา
แล้วทำไมรอบนี้พี่เบนดูดูไม่ดูไม่อะไรกับพี่ม่อนนะ
ก็พี่ก็ลองฟังเองไง
ปกติจะแบบเอ้ยม่อนหรือเปล่าใช่ไหมไอ้ลักลบอะไร
แต่เราดูดีนะ
ยังไม่เจอกันเลยพี่เบนยังไม่เจอกันเลย
เออแป้งมาทำ quest อ่ะ
กูทำ quest แล้วกูรอมึงไงแต่กูเห็นพี่เบน
โอ้ยยานนี้ทีอยู่ยานนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
แต่ออไม้อะออไม้อะเงียบนะออไม้เนี่ย
ไม่ได้เงียบก็พูดอยู่เนี่ยเตะผมออกไปทีผมอยู่ยานนี้ไม่ได้แล้วไม่นะ
มิวเชื่อ
กูแพ้แน่
เชื่อกูพี่ม่อนมึง
อยู่ไม่ได้เตะตัวเอง
ไม่แต่เราเคยเห็นแกทำ
ยังไม่เห็นเทมเลย
เชื่อกูพี่ม่อนพี่ม่อนเป็น
ม่อนเป็น
ผมโบตัวเองไปแล้วเลย
แป้งอาจจะฆ่า report ก็ได้นะ
ต้องเชื่อใครอ่ะ
มันเป็นไปได้หลายทางแป้ง
ถ้าเราโหวตผิดนะคือเรา
เราเรา
เราแย่เลยนะ
ได้อะลองดู
แป้งอ่ะ
แป้งอ่ะ
เบนกูว่าแป้งน่าสงสัย
เออ
อะลอง
กูจะไม่อยู่ใกล้พวกมึงสองตัวกูขอ skip ก่อน
เฮ้ยเบน
มันน่าสงสัยนะกูไม่มึงก็แป้งนี่แหละแป้งดูดีดปกติมาก
แป้งคือแป้งมาทำ quest แป้งแป้งไม่รู้ตัว
บ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีทุกคน โชคดีทุกคน กูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย
ไอ้มอนเหรอ มอนจับมือมา การแสดงของพวกเรามันเก่งจริงๆเลย
บอกแล้วว่าหมิวกับพี่ม่อนกับพี่เบนนะพี่เบนตามหมิวมาแล้วพี่
แล้วหมิวอยู่กับแป้งตั้งแต่เริ่มเกม
เออหมิวมึงไม่เชื่อเพื่อน
ก็แป้งก็แป้งไม่ทำ quest อะ
อยู่กับมึงอะ
อะไรวะ
เห็นมาแรกเลยที่มีคนตายอ่ะ
เอาแล้วชิบหายแล้ว กูไปทำใครไว้เยอะเนี่ยกูเอาอันสุดท้ายก่อนกูไม่ไว้วางใจใครเอ้ยฟ้า ที่ประตู ดูดขี้อ่ะ ไม่ กูดูดขี้อยู่
เฮ้ยไม่ได้เป็นว่ะ
เฮ้ยเป็นว่ะพี่
อ่า
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ผม ด้วยทุกคนไว้ฆาตกรมันมีเวลา cooldown สิบวิผมจะเช็คก่อนว่ามีใครโดนเปิดคนแรกหรือเปล่า
อ๋อไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีดิพี่ผมไม่เกมเกมอยู่กับผมมันไม่มีอยู่แล้วดิ
พี่เบนผมไม่เดินตามพี่พี่ขี่ยานหนีผมเลยอะไรวะ แม่งตามกันไม่ได้
กูกลัวมึงไงไอ้สัส
เลย
เออยานตอนนั้นแม่งเหี้ย
โคตรน่ากลัวเลย โอ้ย อันนี้ก็ช่วย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีทหารอยู่แถวนี้เลยนะ ก็กูกูดาวอยู่มัน ไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันเป็นคนโชคร้าย
ไอ้บันบัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันตายได้ไงวะ เรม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 เม เรมเมไปไหน เรมเม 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 เรมเม
เฮ้ยเฮ้ยสองคนนั้นตามตามผมมาทำไมอ่ะพี่พี่ตามผมมาทำไมอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
กูต้องดูก่อน
ไม่รู้พี่เดินตามเป็นอยู่แล้ว
ฝ้าเมื่อกี้นี่เว้ยเมื่อกี้เนี่ยสองคนนั้นอ่ะเขาเดินเหมือนเขาเดินตามกูมาเหมือนเขาไม่ได้ตามกูอ่ะแล้วทีนี้พอกูขึ้นไปข้างบนกูก็แบบไอ้เชี่ยเขาตามกูมาวะปรากฏว่าเขาตามทีนี้ก็เลยแบบลองวัดใจดูเลยกันลงลงมา ปรากฏว่าแม่งลงมาตามกูเว้ย ก็เลยต้องหนีไปผ่านยานตรงนั้นอ่ะแล้วกูก็ไปเจอศพ
เบนมึงอย่า
ผม
ทำตัวมีพิรุธอยู่วะเขาก็รู้ดิ
กลัวหมดแล้วเนี่ยกลัวหมดแล้วเนี่ยขนลุกขนพองหมดแล้วเนี่ยพวกเองอ่ะ
ใช่พี่เดินตามเบนมาละ ไม่รู้ว่ามัน
เห็นไหมมึงเชื่อกูไหมว่าถ้ากูวิ่งตามเนี่ย จะหลอนในสัตว์
พี่ผมหลอนหมดแล้วเนี่ยแล้วเดินไปก็เจอศพอันเซฟด้วยอ่ะ
อ้าวอยู่ไหน
อยู่ตรงที่ผมไปข้างหน้าแล้วก็เจอไก่ฟ้าด้วย
ใช่ผมเดินมาพอดี
อ้าว
ตรงไหนวะ
เอ้ย
คือขึ้นยานไปแล้วเจอเลยเหรอ
ขึ้นยานไปแล้วแม่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันตายได้ไงวะ
ไม่น่าไว้ใจ
ไล่ป้าป้าเป็นพูดเลยเลย
ก็คุณยังไม่ได้มีช่องให้พูดเลย <laughs> พี่พูดกันอยู่ผมเดินมาเจอศพพอดีแล้วพี่เทมก็พูดหมดแล้วอ่ะผมก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วดิผมก็เจอศพพร้อมพี่เทม
ก็คือแบบเดินไปเจอแล้วฆ่า
เออใช่ผมฆ่าแล้วแบบก็ต้องรีบกด report ไงเดี๋ยวพี่เทมบอกก่อนเนี่ย
ไล่ไฟคนนั้นฝั่งนั้นคนเดียว
เฮ้ยเหตุผลขึ้นแล้วเนี่ย
ท่านนายพลกูหายไปไหนเนี่ย
Quest Master
Quest Master
ไม่ยากอะไรวะพี่เท่าหรอก
ไม่ไม่น่าเชื่อถือ
แม่งหายไปเลยแม่งไม่ไม่เจอหน้าเลยบอมอ่ะ
อ่าหมันไส้ใครก็บอกคนนั้นอ่ะ
ผมหมันไส้อะ
หมันไส้
มันไส้มันไส้
มันไส้มาก
เอ้า
เฮ้ย
กูไม่ได้โหวตอ่ะ
โหวตตัวเองกันหมดเลย
ยี่เหมือนไส้ทุกคน
ว่า
ไม่ผมโหวตคนอื่นผมโหวตคนอื่น
น่าสงสัยจัดๆครับกูโดนโหวตแน่แน่โอเคเครื่องมือสังหารพร้อมทำงานไปโคตรน่ากลัวเลย
กะแล้วสองคนเนี้ยแม่ง
กะแล้วกะแล้ว